คือซันโยบังเอิญไปเจอร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีแถวซอยสุขุมวิท 15 มาครับ
จะเรียกว่า
เป็นร้านลับได้ไหมเนี่ย เพราะว่าร้านหายากซะเหลือเกินดีๆ
เอา
ไม่เล่นนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ 399 ของคือดีร้านก็จะชื่อว่า
จัด
K Barbecue Korea Buffet ซ่อนตัวอยู่ในตึกสุขุมวิทเรสซิเดนซ์ที่ร้านก็จะมี
เฟ่ เลย
3 ราคานะครับ ถ้ามาช่วง Happy Hour เนี่ยเหลือ 249 บาทเอง และที่สำคัญนะของเขาคือเยอะจัดเลยอะของกินเล่นที่เขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดเกาหลีมาครบจัดเต็มมาบอกเลยเห็นอยู่คือมีเยอะจัดเลือกจนตาลายเลยก็ว่าได้
และ ที่
แนะนำให้ทุกคนเตรียมท้องกันมาดีๆล่ะอย่าหาว่าไม่เตือนคือมันมีทุกอย่างที่ร้านบุฟเฟ่เกาหลีควรจะมีเลย
คือ
รามยอนเกาหลีมันโนหนึ่งในใจอยู่แล้วใครจะไปพลาดและร้านนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรกในไทยที่บ่มหมูถึง
ล่ะ
360 ชั่วโมง และหมูมงหมูหมักอื่นๆก็มีเยอะจัดเต็มโคตรๆเป็นว่าถ้ามาร้านนี้แล้วไม่อิ่มจนพุงกางห้ามกลับเลยนะขอบอกนี้สัญญากับฝนมาทั้งทีก็ขอจัดเป็นเซตพรีเมียมเลยละกัน
และ เอา วัน
คือเอาตรงๆป้าเนื้อของร้านนี้คือมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยครับว่าดีแค่ไหนเลือกเป็นเซตพรีเมียมคือโคตรคุ้มมาบอกเลยนี้ก็กินเนื้อยาวๆเลยดิกินคำไหนก็ฟินคำนั้นโคตรอร่อยเลย
เลือก วัน กิน
เนื้อแต่ละอย่างของเขาคือชิ้นใหญ่สะใจมากโยเจอร้านที่คู่ควรแล้วครับ
สนุก
หลังจากนี้ต้องมาบ่อยๆแล้วหมู
และ
dry age ของเขาเนี่ยเด็ดอย่าบอกใครเลยนะความนุ่มเอยใดที่ไม่เหมือนใครเลยก็ว่าได้เฮ้อสวรรค์ช่างเป็นใจจริงๆที่ทำให้ผมมาเจอร้านนี้หมูย่างกับพิซซ่าชีสเป็นอะไรที่เข้ากันจริงๆ
มี หมู
อยากให้ทุกคนได้ลองของกินเล่นอื่นๆที่ไม่มีในบาร์ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้นะครับของกินเขาเยอะมากซันโยแทบเก็บไม่หมดเลยอะซันโยกับฝนคือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าต้องมาซ้ำให้ได้เขาก็จะเปิดตั้งแต่
ของ คือ เขา
11โมงครึ่งจนถึง4ทุ่มเลยมาให้ไว้ที่
ตาม
K Barbecue ได้เลยนะครับ